สวัสดีครับ 3H เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้พามาชม การขึ้นรถ ขุดเล็ก โดยขึ้นสาลีพื้นเรียบสำหรับบรรทุกรถขุดเล็กนะครับ วันนี้ผมขับเองคนเดียวเลยนะครับ ก็จะลำบากนิดนึง ไว้ ผมลงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า มีคนช่วยถ่ายผมจะลง อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เห็นโดย จะมีคนถ่ายด้านข้างนะครับ เราก็ทำการค้ำก่อนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะลอยๆหน่อยนะครับลอยๆจากพื้นนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ จะมี ไม้หนุนล้อหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่หนุนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลอง ขับขึ้นเลยนะครับ เราก็จะกดนะครับ กดแล้วเดินขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับเรากดแล้วหน้าก็จะลอยนิดนึงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็หนุนล้อหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ การรถไหลนะครับ แล้วเราก็ยกลูกกี่ขึ้นเลยนะครับ เราก็จะเดินหน้าขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็สวิงเลยครับ สวิงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขับก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็หันหลังขึ้นแล้วนะครับ แล้วปุ้งกี่นี้เราต้องทำให้ขนานกับพื้นนะครับ เพื่อให้มันลื่นขึ้นไปโดยง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดันตัวขึ้นครับ กดตัวขึ้น นะครับกดตัวขึ้น เสร็จแล้วก็ถอยหลังเข้าไปเลยครับ ปุ้งกี่เราให้ถนนไอ้ขนานกับพื้นนะครับ เพื่อสะดวกในการ ลื่นไหลเข้าไปโดยที่ให้รถเทรลเลอร์สาลีอยู่กับที่นะครับ แต่ให้รถขุดเนี้ยถอยหลังเข้าไปเองนะครับ นะครับ ก็จะหน้าก็จะลอยแล้วนิดนึงหมายถึงปุ้งกี่ก็จะลอยแล้วนิดนึง นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวางด้านหน้าลงหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้คือหันหน้าขึ้นด้านหน้านะครับ ตอนนี้ได้ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านล่างนะครับ ตอนนี้จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ พอขึ้นได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็มาเก็บแขนค้ำนะครับ ตอนนี้เราเก็บแขนค้ำขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็จะ เป็น รถสาลี ที่บรรทุกรถขุดเล็กโดยหัน บูมอาร์มไว้ด้านหน้านะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เราลองหัน ด้านบูมด้านอาร์มไว้ด้านหลังบ้างนะครับลอง ลากดู ก็ดีครับปกติดีครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบการขึ้นและการลากแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ถอย เอารถขุดเล็กลงเลยนะครับ แขนค้ำทั้งสองข้างก็เอาลงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอารถขุดลงเลย ลืมไปนะครับเดี๋ยวเราค้ำล้อหน่อยครับ ช่วยแขนด้วยนะครับช่วยแขนค้ำด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เคลื่อนแล้วมันจะทำให้หักได้นะครับเราก็ช่วยส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ป้องกันรถไหลด้วยนะครับ คือถ้ารถไหลนะครับมันก็จะไปทำให้ด้านนี้ฉีกขาดได้ฉีกแตกได้นะครับ เหล็กนะครับ เราก็จะค้ำล้อหน่อยครับ การลงก็ลักษณะเดิมเลยนะครับ ยกใบมีดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วปุ้งกี่เราก็ให้ขนานกับพื้นเหมือนเดิมครับ เพื่อให้ตัวรถขุดลื่นไหล โดย รถขุดไหลอย่างเดียวนะครับคือไหลออกอย่างเดียวนะครับถอย เดินหน้าออกอย่างเดียวนะครับ โดยสาลีอยู่กับที่นะครับ เนี่ยครับ ปุ้งกี่ก็จะให้ขนานกับพื้นครับเหมือนเดิมเลยครับ ปุ้งกี่กับ พื้นมันก็จะลูดไหลแบบลื่นๆออกไปนะครับ เมื่อใกล้ เดินมาได้ หน่อยแล้ว เราก็ทำการยกใบมีดลงครับ ไม่ใช่ครับยกปุ้งกี่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินหน้านิดนึงครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็สวิงเลย ครับ นะครับเดี๋ยวผมขอขับแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เดี๋ยวขับแล้วต้องใช้มือ เดินรถขุดด้วยนะครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับ ครับตอนนี้ก็ ลงแล้วนะครับ ก็ขึ้นลงแบบง่ายๆเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ